สวัสดีครับผม เอฟ ซี บ้านสวนนะครับ วันนี้พามาชมผลผลิตที่กำลังออกลูกออกผลนะครับ นี่เลย ชมพู่ ชมพู่ไต้หวันนะครับ รสชาติหวาน อร่อยดีมาก ดีมากจริงๆ นี่กินแล้ว ดีมากจริง เห็นไหมครับ มีหลายรุ่นมาก อ่านี่ ออกดอกใหม่แล้ว นู่น ในต้น มีลูกแล้ว เห็นไหมครับ นี่คือผลผลิตที่เราดำเนินการสร้างนะครับ ที่ทำบ้านสวนหลังนี้นะครับ ในระยะเวลาสามปีนะครับ อ่า นี่อีกพันหนึ่ง เนี่ย ออกดอกเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่เคยชิมนะครับเนี่ย แต่ออกดอกเต็มต้นเลย ป๊าด แล้วดูดิ ดิน น้ำก็ไม่ค่อยได้ลดนะฮะ เดี๋ยวระบบน้ำเสร็จนู่นนะครับ ถึงจะดีกว่านี้ ดูดิ โอ้โห ต้นใหญ่มาก สามปีเป็นลูก เห็นไหม ในน้ำมีปลานะครับ นี่มีปลา มีปลา นู่นต้นนู้น มาไอ้นี่เขาเรียกอะไรชมพู่อะไรนะ แดงแดงจันทบุรี ทับทิมจันทร์ ก็ออกลูกเหมือนกัน เอาละสิ เอาละสิ เป็นไงอ่ะ นี่ ออกดอกเต็มเลย ไงอ่ะ นี่แหละครับ ผลผลิต ถ้าเราไม่ทำวันนั้นนะฮะ ก็จะไม่มีวันนี้นะฮะ จากเป็นต้นยางเปล่าๆนะฮะ เราก็แบ่งจากการที่มีแต่ต้นยางนะครับ ต้นยางนานะฮะ เนี่ย เอาเนี่ย โน่นยางนายังมีครับ เราแบ่งบางส่วนนะครับ มาทำแบบนี้นะฮะ กินได้แบบนี้กินได้ อันนู้นกินไม่ได้ แต่ได้ธรรมชาตินะฮะ กินไม่ได้ แต่ดูดิครับ ธรรมชาติ มันหาไม่ได้แล้วนะครับ ที่จะอยู่ในแบบนี้นะครับ ที่จะอยู่ในที่ของเรา อยู่ในการบำรุงรักษาของเรานะครับ มีสะเดาด้วย นี่เห็นไหม ออกช่อ นี่ไม้คนมาสอย อาจจะเป็นพี่น้องนะครับ มาสอยเอาไปกินกันไม่ได้ว่าอะไรฮะ เต็มที่ แต่วันนี้เราพามาดูมะเหมี่ยวเฉยๆนะครับ อันนี้คลิปนี้จะพามาดูมะเหมี่ยวเฉยๆ นี่ดูดิ มีมดด้วย เนี่ย มด มด บอกเลยว่ามดกินได้อะ เราก็กินได้ ว่า แบ่งมันกิน แย่งมันกิน อาจจะไม่ได้กินตลอด ไม่ได้แย่งกันกินตลอดนะฮะ ก็แบ่งมันกินบ้าง เนี่ยมดแดงเนี่ยชอบมากิน ไม่เป็นไรหรอก ตามสบายอยากกินอะไรก็กินไป เราไม่หวงห้ามอ่ะ โตแล้วเห็นไหมเนี่ย สามปี ปลูกตอนที่มาทำตรงนี้พอดีเลย เนี่ยเอามาลงไว้ แต่ตอนนี้เป็นลูกหมดละ ทั้งสามต้นเลย ชมพู่ ชมพู่สามต้น สามสายพันธุ์ แต่ปีที่แล้วต้นนี้มันออก เนี่ย ต้นนี้แหละมันออกแล้วผมก็ชิมมัน อร่อยมากอ่ะ อร่อย อร่อยที่ไม่เคยกินจากในตลาดมาก่อนอ่ะ ตลาดบางทีก็หวานมั่งจืดมั่ง แต่นี้แบบ โอ้ย ดูดิ อ่ะดูลูกแบบเนี้ย แต่มันอร่อยนะ เนี่ย หวานแบบกรอบอะ แบบไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยอะ แล้วเนี่ย อนาคตนะครับ บ้านสวนเสร็จ ใครมาแคมปิ้งนะ ก็เก็บกินได้เลย ไม่ได้หวงห้ามนะครับ ตามสบายครับ อยากกินอะไรก็กินในนี้นะครับ โอเค คลิปนี้พามาดูแค่ผลหมากรากไม้นะครับ เป็นชมพู่นะครับ ชมพู่ต้นนี้ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดเป็นชมพู่ไต้หวันนะครับ ก็สวัสดีครับ